ยุ่ง
นี่ก็บ่ได้เอามาเลย
ปาดเอามาอยู่มีดอ่ะคุณน่ะ
อื
ใหญ่โตมโหฬารมากพี่น้องไข่เขียว
ม
สีสวยงามค่ะพี่น้องสีธรรมชาติ เห็ดก้ามปูเห็ดมันปูนั่นสวัสดีค่ะมีสาระภาพพี่น้องมาเขาป่าโอ้เหมือนคุณยายมานำเด้อพี่น้องเฮ็ดหยังล่ะคุณยายว้าวดอกแรกแห่หมานคุณยายสวัสดีค่ะหลังจากที่ไม่ได้เข้าป่าโดนวันนี้พาหมอกำลังกายกับพี่น้องนี่เข้าป่ามากกับหมานโหลดคุณยายดอกแรกแหกหมานคุณยายเห็นล่ะนี่น้ำหมาก
อืม
โอ้แดงจัดเลยนั่น
อืม
เอาตัดลวด
อืม
อืมสวยงามโอ้เห็ดมันปูมีแต่ดอกงามๆพี่น้อง
สี่ห้าสี่ห้าเดี๋ยว
เห็ดมันปูค่ะพี่น้องเด็ดเอาลวดเห็ดมันปูสมมาโซนดีเด้อพี่น้องยังสิพอเห็ดมันปูหาลังหมองกับว่าออกเด้อพี่น้องดอกสวยงามค่ะหอยหอยไอเฮียอยู่พี่น้องกลุ่มเป็นก้อนอยู่เฮากะเลือกเอาแต่ดอกง่ายๆเพิ่นจุ่มหนึ่งพอเห็ดหยังเนาะคุณยายว้าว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 เห็ดกอตัวนี้สวยๆหนึ่งดอกค่ะพี่น้องเก็บเอาดอกง่ายๆเพิ่น
เด็ดเอาโลด เก็บเอาดอกนี้เก็บมันปลูกกับดอกน้อยแต่มันปลูก
โอเค อันนี้ยุ่มนี่ง่ายอยู่สีสวยงามค่ะพี่น้องสีธรรมชาติเห็ดก้ามปูเห็ดมันปูนั่นขึ้นล่ากับมีพี่น้องซ้อนกัน หลายอยู่ โอ้เป็นก้อนๆอยู่พี่น้อง เกิดเป็นเงาเลย คุณนะ อ๋อ จะเก็บแล้วนะ เก็บเอาพี่น้องนี่ เด็ดขาไปเลย เด็ดขาไปเลย แต่ดอกงามๆตัวละ โอ้เกิดเป็นก้อนเลย มาพอข้าเจ้าเมื่อกี้เพิ่นเก็บได้เป็นถุงๆเพิ่นเอาถุงยางมาใส่เอาเลยค่ะพี่น้อง จะไปผัดเพิ่นว่า เห็ดไข่ค่ะพี่น้อง เห็ดไข่ตูมเห็ดดอกนึง ดอกตูมตูม นี่ฉันเกิดซ้อนกันได้พี่น้อง สองจุ่มเลย จุ่มหนึ่ง จุ่มตูมค่ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกใหญ่ๆค่ะเนี่ย ดอกงามๆเลยพี่น้อง เออปกติมันสิมีหมูนะเห็ดทานหนึ่งดอกค่ะพี่น้อง อ่อนอยู่ โอ้ก็มีแนวกินอยู่พี่น้อง สองสามดอก ป้าพี่น้อง ดอกสวยงามค่ะนี่ เห็ดดินพี่น้อง ดอกงามค่ะพี่น้อง เห็ดกอค่ะพี่น้อง เห็ดขาวดินค่ะโอ้บานแล้วแตะวาห่างกันดอกแข็งดีอยู่ค่ะ ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง นั่นมัน ไต่วะเนาะ เห็ดนาแลค่ะพี่น้อง เถ่าหมดแล้วพี่น้อง ดอกบวบบักอื้อค่ะพี่น้อง ดอกบักอื้อออกย่างหลายเด้อพี่น้องนี่ ขาวดินตุ้มๆเด้อพี่น้องนี่ ขาวดินค่ะพี่น้องดอกสวยๆเป็นมูเลยค่ะนี่เห็ดขาวดินค่ะพี่น้อง เห็ดเห็ดนาเลยเห็ดน้ำมาค่ะพี่น้อง
แต่ยังมีเห็ดเขาอยู่
โอ้นี่พ่อตูมอยู่นี่เห็ดดินตูมตูม ดอกตูมเพิ่นนี่น้อง มันก็ดอกบานพุ่นน่ะ ออกเป็นมูมูเด้อพุ่นน่ะ ดอกนึงค่ะพี่น้อง ดอกงามๆอยู่ค่ะ เห็ดเผืองค่ะพี่น้อง เป็นกลุ่มแล้วพี่น้อง เห็ดเผืองหวานค่ะพี่น้องกำลังออก สวยค่ะ เป็นตัวแค่ค่ะพี่น้อง
โอ้ยไปลองเกิด
ดงเห็ดมันปูค่ะพี่น้องคุณย่าเราอย่างแคมแคมมาก คุณน่ะ แง่ปนีเนี่ยเต็มเลย ไปเก็บเห็ดมันปูไป ผัดใส่ไข่กันนะ แซ่บคุณยายว่า สีสวยงามค่ะพี่น้องนี่ สีธรรมชาติเพิ่นเด้อ ถ้าเจ้าเคี่ยเห็ดหยังบุพี่น้องนี่ เคี่ยจนว่าแม่นว่าแม่นอัน กวดใบไม้มาเฮ็ดปุ๋ยหมัก กอง เขาเหยาะไอ้แหย่อยู่เคี่ยหยังบาดนี้ หาเบิ่งเบิ่งแม่หาสิได้ฮู้ว่าอัน เพิ่นหาหยังหลงเหลือให้เฮานำบ่ <laughs> ป๊าดเคี่ยคักพุ่นน่ะเคี่ยฮอดต้นไม้ใหญ่พุ่นเด้ เคี่ยอะไรเอ่ย เหลือให้พิสูจน์ซากบ่ ว่ามันคืออิหยัง เคี่ยจนว่าหมด
เนี่ยเจ้าว่าเบิดเขาเจ้าเชี่ยอีหยัง
อื้อพุ่นน่ะพี่น้อง เห็ดไข่เฮาไปเบิ่งเห็ดไข่โอ้ย อ่อนซ้อนค่ะอ่อนซ้อนเก็บเลยค่ะคุณยายเบิ่ง มันขาเพิ่นบักอ้วนนึงบ่ เคี่ยขี้ดินออกเด้อ ป๊าด อืมอ่อนซ้อนโอ้เขาบ่มีหลายๆดอกแน่ให้ข่อยแน่ พุ่นน่ะ อ่างามค่ะคุณน่ะ ขาแม่ขาดสิแม่นของเฮาคุณยายว่า
อืม
มาสวยๆ
เห็นเฮา
<laughs> พอคือเก่าว่าสิผ่านไปแล้วเด่นยางหันกลับขึ้นมาโอ้เบิ่งเนี่ยขโมยอยู่ อืมเบิ่งเนี่ย โอ้เห็ดทานค่ะพี่น้อง โอ้ยน้ำ <laughs> น้ำน้ำน้ำ เก็บเลยเด้อพี่น้องเด้อ ว้าวอ่อนๆอยู่บางเนี่ย สวยงามเห็นแต้ห้อยค้นเคลียร์พี่น้องว่าเคลียร์เห็ดทานนี่บุ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง อยู่ใกล้ๆกันโอ้ยคุณคุณยายเราเคลียร์ออกขโมยอยู่เก็บเลยค่ะคุณยาย อุ้ยเบิ่ง อ่อนเลยพี่น้องสวยงามค่ะ ให้เขาเจ้าเคลียร์จนว่าหาซีเมนต์เคลียร์เห็ดทานพี่น้อง เคลียร์จนว่าอันว่าพอสากอีหยังดอกว่า แต่ว่าเมื่อกี้พ่อก็เลยคิดว่าน่าสิแม่น เคลียร์แบบนี้แหละนี่ เห็ดดินดอกนึงค่ะพี่น้อง โอ้ยแก่แล้ว เห็ดน้ำมาค่ะพี่น้อง เห็ดไข่บ่ค่ะนี่เห็ดไข่ดอกนึงค่ะพี่น้อง อ๋อ ได้บ่ล่ะนี่ ได้อยู่ค่ะพี่น้อง มันดอกงามแท้ เก็บเลยค่ะพี่น้อง นี่สีเหลืองเนาะพี่น้อง ไข่เหลืองสีมี สีส้มสีเหลืองอันนี้สีเหลืองค่ะ พอเห็นหน้ามาพี่น้อง เห็ดหยังเนาะพี่น้องหนึ่งดอก พี่ เห็ดเพิงค่ะพี่น้องหนึ่งดอก ดอกอ่อนๆตุ่มๆพี่น้อง อ๋ออ๋ออ๋อขาดซะเนาะ ดอกตูมเพิ่นค่ะ นี่เน่าดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง ได้ดอกหนึ่ง ว้าเห็ดดินพี่น้อง สวยๆหนึ่งดอก เห็ดน้ำหมากอีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง โอ้อีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง มันโอ้สองดอก เห็ดน้ำหมากค่ะพี่น้อง เห็ดดินตุ่มๆค่ะพี่น้อง หนึ่งดอก เห็ดดินหนึ่งดอกค่ะพี่น้อง โอ้ยดอกตุ่มๆเลย ไปเด้อพี่น้องสารสิพาคุณยายออกไปหารถแล้วค่ะไปถามเอาต้นบ่ก่อนอยู่รถ เด้อพี่น้องเฮา ออกมาพอกันแล้วมื้อนี้ฝนตกพร้อมพี่น้อง พาคุณยายบูฝนมาดูผลงานของเราเอ้ยนี่
พอได้แกงอยู่ดอกพี่น้อง
นี่ก็ เออพอได้แกงอยู่กระตาสารัดกับคุณยาย ว่ามือแรกแหกหมานพาคุณยายมาประพาสป่าฝนตก นี่กระตาว่าต้นว่าก่อนนี่ก็สิได้ผู้ละแกงอยู่พี่น้องนี่ เข้ามาข้าวเดียวเนาะพี่น้องฝนตกไหล ฟ้าห้องหึมหึมแล้วก็สิเมียบ้านแล้วล่ะบ้านนี้อยู่บ่ได้แล้วไปค่ะขอบคุณค่ะตีมาเดินป่ารวมกันเนาะค่ะมาเป็นกำลังใจให้คุณยายคือเก่าคุณยายเป็นไงมื้อนี้ประพาสป่าหลังจากบ่ได้ออกหลายมื้อ
อืม
สบายคุณยายวะ ไปค่ะสำหรับที่นี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพอกันไหมเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ